สวัสดีครับ พบกับผมกับน้องอัพอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องหนังสืออันหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ ชื่อหนังสือว่า GRIT คนจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมีอยู่ สอง เรื่องก่อนนะครับ อย่างแรกต้องมี passion นะต้องมีความหลงใหลนะครับในสิ่งที่ตัวเองทำมีแรงบันดาลใจนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือ perseverance ซึ่งภาษาไทยเนี่ยเอามาแปลว่าความทรหด
อือ ๆ
นะความทรหดคือการที่คุณตั้งหน้าตั้งตาทำบางสิ่งบางอย่าง เป็นระยะเวลาติดต่อกันยาวนาน คือคุณแองเจล่า ดักเวิร์ธก็ยกตัวอย่างนักศึกษาคนหนึ่งที่เวลาเธอไปบรรยายเนี่ยแล้วก็มีนักศึกษาคนหนึ่งวิ่งมาบอกเธอว่าเนี่ยโอ้เขาเนี่ยได้ raise fund ขึ้นมาได้ แล้วก็ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับคุณแองเจล่า ดักเวิร์ธก็บอกเด็กคนนั้นว่าโอเคได้อีก สาม ปีคุณเอามาบอกฉันอีกทีว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
อืมๆ
เด็กคนนั้นก็บอกว่าเอ๊ะอีก สาม ปีผมคงไม่ได้ทำเรื่องนี้แล้ว
อา
คุณแองเจล่า ดักเวิร์ธก็บอกนี่แหละคือคำว่า perseverance หรือ grit หรือความทรหดนี่แหละ คุณจะต้องทำเรื่องเรื่องหนึ่งไม่ใช่ระยะเวลาเดียว คือแบบโอ้โหทำงานหนักมากเลย แต่ทำอยู่ช่วงเดียว คุณต้องทำเรื่องนั้นเป็นระยะเวลา
อืมต่อเนื่อง
ยาวนาน
มันก็เป็นที่ถกเถียงกันมานานเนาะว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จ
อืม
ระหว่างสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์หรือว่าพรแสวง
อืม อืม
ซึ่งไอ้ความทรหดแล้วก็ passion ทั้งหมดตรงเนี้ยมันมาอยู่ตรงพรแสวงเนี่ยแหละ
ครับ
แต่ก้อนพรสวรรค์มันก็คือเราเกิดมาแล้วเราแบบเก่งเลยอะอ่า
อืม อ่า
ทีนี้สองก้อนนี้มันเถียงกันมาแบบโหหลายสิบปีเนาะ เขามีสมการที่น่าสนใจคือไอ้พรสวรรค์เนี่ยมันคือแค่เรามีความถนัดอะไรบางอย่างเป็นพิเศษ
อืม อืม
แต่การที่เราจะเปลี่ยนความถนัดเนี้ยให้ออกมาเป็นความสามารถหรือว่าทักษะเนี่ย
อืม อืม
มันต้องผ่านการฝึกฝน
อืม
อืม ซึ่งการฝึกฝนเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ความทรหด
อืม
ไม่งั้นเราจะผ่านไอ้ชั่วโมงการฝึกฝนอันยาวนานเนี่ยไปไม่ได้
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นพรสวรรค์คูณกับช่วงเวลาของความทรหดเนี่ยมันก็จะได้มาเป็นทักษะ
อืม
และไอ้ตัวทักษะเนี่ยมันก็ยังต้องไปฝึกฝนอีกเพราะว่าทักษะที่เพิ่งทำเป็นกับทักษะที่เชี่ยวชาญอ่ะ
อืม อืม
มันต่างกันซึ่งสิ่งที่ทำให้ต่างกันก็คือชั่วโมงในการฝึกฝน
อืม อืม
ซึ่งก็มาจากความทรหดเหมือนกัน ทักษะที่คูณกับความทรหดเนี่ยมันก็เลยได้ออกมาเป็นการประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราเอาสองสมการมารวมกันใช่ไหมคะ มันก็จะได้เป็นพรสวรรค์คูณด้วยความทรหดที่ยกกำลังสองถึงจะได้เป็นความสำเร็จ
อืม อืม
อืม มันก็เลยหมายความว่าถ้าเรามีพรสวรรค์กับความทรหดที่มีค่าเท่ากันเลย
อืม
ความทรหดเนี่ยมันจะได้ยกกำลังสองไปด้วยอืม
อืม หนังสือเล่มนี้จะเขียนสมการ คนชอบถามว่า เอ๊ะ มันการประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่มีสูตรสำเร็จ
อา
แต่เนี่ยคือสูตรของมัน
สูตรสำเร็จสูตรสำเร็จ
เพียงแต่ว่าวิธีการไปทำอาจจะแตกต่างกันสักนิดหนึ่งนะแต่ว่ามันมีโครงให้
อาใช่ซึ่งเขาก็บอกว่าอืม มีโครง
นะครับ
ซึ่งวิธีการเนี่ยก็มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนเนาะคือสามารถไล่ไปได้
อืม อืม
ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเราต้องหาในสิ่งที่เราเนี่ย มี passion ก่อนว่า
อา
passion เนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เราแบบมีความสุขทำแล้วเรามีแรงที่จะแบบว่า
อืม อืม
ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ที่จะได้ทำมันต่อไปทำแล้วเราไม่รู้สึกแบบ
อืม
suffer มันมีความหมายกับเราอะแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะมีความสุขกับสิ่งนั้นตลอดเวลาเนาะเพราะว่าแบบบางคนก็จะพูดว่าโหไม่มี
อืม อืม อืม
passion เลยไม่อยากทำแล้วต้องแยกให้ออกว่ามันไม่ใช่ทุกงานบนโลกใบนี้ที่ทำแล้วมันมีความสุขตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเรายังรู้สึกว่ามันมีความหมายกับชีวิตเราอะอันเนี้ยเรามี
อืม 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 ๆ อืม
passion กับมันแล้ว
มี passion อยู่ โอเค
อืมถามว่าทำไมมันสำคัญก็เพราะว่าถ้ามันไม่มีความหมายกับชีวิตเราเลยอะเราคงไม่ได้อยากทำมันต่อไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันก็จะเหมือนเด็กคนนั้นที่
อืม อืม
บอกว่าโอ๊ยอีกสามปีผมคงไม่ทำแล้วครับเพราะมันไม่ได้มีความหมายอะไรกับเราอ่าพอเราได้สิ่งที่มีความหมายกับชีวิตมาปุ๊บข้อที่สองเราก็ต้องฝึกฝน
ใช่ อา อืม อืม
ทีนี้การฝึกฝนเนี่ยมันจะมีทริคก็คือการฝึกฝนจะต้องไม่ยากจนเกินไป
อืม อืม
จนจนเราทำไม่ได้เลยเพราะไม่งั้นเราจะเหมือนแบบไปไม่ถึงสักทีและก็จะต้องไม่ง่ายจนเกินไปด้วยคือเขาบอกว่าถ้าระหว่างที่เราฝึกฝนนะคะแล้วเรารู้สึกชิลมากเลยแบบว่าโหง่ายๆชิลๆทำได้อยู่แล้วอะ
อืม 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 อื ม อืม
จะไม่เรียกว่าการฝึกฝนเพราะว่ามันจะไม่พัฒนาอะไรเลยมันจะต้องอยู่ตรงเส้นตรงกลางพอดีที่ยากกว่าที่ปกติเราทำแต่ก็ไม่ยากจนเราทำไม่ได้แล้วมันจะต้องค่อยๆแบบ
อืม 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 อืม
ladder ขึ้นไปเป็นบันไดเรื่อยๆ
อา
ซึ่งเขาก็ยกตัวอย่างว่ามันจะคล้ายๆกับการกิจกรรมที่พ่อแม่ชอบให้เด็กๆไปฝึกแบบ
อืม
บัลเล่ต์ดนตรีเปียโนกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม
มันเป็นกิจกรรมที่พอเหมาะพอดีเพราะว่ามันมีระดับความยาก
อืม อือฮึ อืม
แล้วมันก็
ต้องพยายาม
สนุก อ่ะมันต้องมันสนุกแต่มันต้องพยายามเพราะฉะนั้นมันเลยดึงเด็กให้แบบทำต่อไปได้เรื่อยๆข้อที่สามพอฝึกฝนไปเนี่ยก็อย่าลืมว่าเราจะต้องตั้งเป้าหมายด้วยซึ่งเป้าหมายเนี่ยค่ะเขาจะให้ตั้งทั้งระยะไกลก็คือเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป้าหมายระยะใกล้ที่สั้นๆแตกลงมาการมีปลายทางที่มีความหมายกับเรา
อืม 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 อืมๆ
แล้วก็มีเรื่องระหว่างทางที่เราจะต้องแตกออกมาให้ได้ว่าไอ้ปลายทางตรงนั้นกับจุดที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยเราต้องผ่านอะไรบ้างเพื่อจะไปให้ถึง
อืม อืม อืม
ทำไมมันถึงสำคัญก็เพราะว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะโดยที่เราไม่หยุดพักแล้วก็มี
อืม
small win เล็กๆระหว่างทางเลยอะเราอาจจะหมดแรงตายไประหว่างทางเลยก็ได้อืม
อืม อา อา อืมไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีกำลัง่ใจ
ใช เออข้อสุดท้ายต้องมีความหวังด้วยความหวังนี่ฟังดูแบบโอ้โฮ
อา
cliché มากแต่ว่า
อา
หนังสือก็ให้เหตุผลที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่า
อืม
ถ้าเราไม่ไม่เชื่อว่าไอ้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สามเนี้ย
อืม
เราทำได้จริงๆอะสมองเราอะมันมีอานุภาพเหนือร่างกายเรามากระบบประสาทของเราอะ
อืม อืม
ก็จะแบบไม่ได้สั่งให้ร่างกายเราทำงานไปตามนั้นถ้าเราไม่เชื่อว่าเราทำได้
อืม อืม
อืมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสี่ขั้นตอนที่สำคัญในการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าความทรหดเนาะเพื่อที่จะเพิ่มความสามารถ
อืม อืมอืม ครับ แล้วก็ part สุดท้ายของหนังสือเนี่ยก็ตบท้ายด้วยเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคือเด็กเนี่ยสามารถที่จะสร้างให้เป็นเด็กที่มีความทรหดได้การเป็นคนที่ทรหดไม่ได้ว่าจะต้อง born to be อย่างเดียวพ่อแม่
อืม
ที่ว่าจะเข้มงวดไหมหรือว่าจะใจดีใช่ไหมอันนี้อัพ
อา ซึ่งมุมนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่ามันจะมีแบบประเด็นในสังคม
อืม
พ่อแม่จะต้องแบบตามใจลูกก็ไม่ดีอ้าวดุลูกก็ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวลูกฉันแบบมีปัญหา
อ่าใช่
อะไรอย่างงี้อีกคือมันเป็นเรื่องที่แบบพ่อแม่ก็จะกังวลเนาะ
มันมีเส้นบาง
ใช่ แต่กลายเป็นว่าหนังสือเล่มเนี้ยเขาเหมือนแบบเรื่องนั้นน่ะไม่เกี่ยว
ๆอืม
กลายเป็นว่าเขามี สอง แกนเนาะ แกนแรกคือเขาบอกว่าเราจะต้องสนับสนุน
อืม อืม
แล้วก็ผลักดันให้ลูก
อืม
ให้ลูกทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จให้ได้
อืม
อืม คือต้องแบบห้ามเลิกกลางคันนะ
อืม
ทำจนสำเร็จแล้วสิ่งที่ให้ลูกทำอะมันต้องลำบากนิดหนึ่ง
อืม อ่าไม่งั้นจะไม่ได้ลิ้มรสความ
อา อือ
ความพยายาม
คือวิธีการสร้างความทรหดก็เป็นแบบนั้น คือ
อืม
มันจะต้องแบบยากลำบากนิดหนึ่งอะ
อืม
แต่เราก็ต้องก้าวข้ามผ่านไป ซึ่งไอ้จังหวะที่มันยากลำบากแล้วลูกอยากจะเลิกแล้วนั่นแหละ
อืม
ที่เราจะต้องแบบสนับสนุน
อืม
แล้วก็เคี่ยวเข็ญว่า "ไม่ได้นะ ลูกจะเลิกไม่ได้ ต้องทำต่อไป"
อืม อืมหนังสือเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากถ้าใครที่ได้อ่านน่าจะจัดวิธีการคิดนะครับในเรื่องไอ้คำว่าเอ๊ะความฝันความความหวังนะฮะไอ้
อืม อืม
passion หรือความทรหดเนี่ย
อา มัน มันให้
มันต้องจัดระเบียบ
มันให้นิยามที่ลึก แล้วก็
อ่า
แบบเอาไปใช้ได้เออ
อ่าดึงคือจัดระเบียบแล้วก็ดึงไปใช้ประโยชน์เอามาประกอบกันให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จในแบบฉบับของแต่ละคน
อืม อือๆ
นะครับก็อ่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับก็ไว้เดี๋ยวมาพบกันในตอนต่อไปของ TOMORROW กับผมแล้วก็น้องอัพนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ